สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับผมบิว SUPERDEAL ครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้คือทีมซุปเปอร์ดิวค่ะ
เป็นลูกของผมเองครับ นี่ป้าป๊านะครับชวนป๊ามาไลฟ์นะครับ ในช่องบิว SUPERDEAL ครับ สวัสดีครับ คุณอีมี่ สวัสดีครับ คุณเลดี้กอยกิโอ04 นะครับ
ฮะโท โทโท
ลูกพิมพ์ชวนป๊ามาทำไมเอ่ยไหนบอกนิดนึงสิ
หนูอยากพาปามาขายของชวนมาขายของเล่น
ไม่เล่นขายจริงจังเลย เพราะว่าพิมพ์บอกว่าพิมพ์สามารถหาเงินเองได้แล้ว เดี๋ยวนี้ไม่ต้องพึ่งเงินป้าแล้วดีมากมาย
ใช่เพราะว่าป้าเป็นคนสอนหนูเอง
ดีมากมาย
เฮ้ย ผิดเพลง สวัสดีค่ะสงกรานต์ถูกใจขอบคุณมากนะคะ
วู้มาแล้ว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 แบ็กกี้นะครับนะชุดแบ็กกี้ Black Spa Cleaning Kit นะครับ หลายๆคนกำลังนึกอยู่เลยว่าฉันถอยแบรนด์เนม กระเป๋าทุกอย่างนะครับแบ็คแท้ที่อะไรครับ เป็น หนังที่ไม่ใช่หนังแท้นะครับ ก็จะเป็นพวกหนัง PU หนัง PVC หรือ PVC ไม่ใช่ หนัง PU หนังอะไร
ปลอดภัยกับเด็กและแมวเหรอป้าสเปรย์ไล่หนู
เราจะทิ้งท้ายกันด้วยสเปรย์ไล่หนูหนูไปเลย สเปรย์ไล่หนู <laughs> สเปรย์ไล่หนูนะครับ Organic Earth นะครับเป็นแบรนด์นะครับ
ป้าจะไล่ออกไปแล้วนะ เราจะบอกว่าเราซื้อของพวกนี้
จริงๆแล้วอย่าเพิ่งไปใช้จ่ายเงินง่ายๆนะช่วงนี้เศรษฐกิจยากนะครับ หาเงินลำบากยากอย่ากดอะไรใจเร็วนะครับพิจารณาดีๆนะครับ
เรา ซื้ออันนี้ แถมอะไรนะ แถมสเปรย์แถมสเปรย์เหรอ
อ้าวครบแล้วไปเลยบ๊ายบาย